งูเห่านะครับเพื่อน นี่คืองูเห่าตัวนี้ตายนะครับ นี่นะครับกินคางคกนะครับเพื่อน ดูนะครับ
นี่คืออาชีพเลย
น่ากลัวมากนะครับเพื่อน ดูลวดลายนะครับ อันนี้คือตายแล้วนะครับ ดูครับเพื่อนยาวมากนะครับ น่าจะ2 เมตรได้นะเพื่อน โอ้โห ดูครับ จ้องจะพอว่าคนอะไรดิ มันแค่มันเลยใจด้วย นี่นะครับเพื่อนกินคางคกนะเพื่อน โอ้ ไม่ธรรมดาครับ ยาวมากนะครับ โอเคครับเพื่อน